สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พี่นัทช่องเก้าการ์ตูน เสียชีวิต เศร้า พี่นัทช่องเก้าการ์ตูน เสียชีวิตแล้ว เผยสาเหตุ ใจหาย จากไปกระทันหัน แฟนการ์ตูนเศร้า คุณธนัท ตันอนุชิติกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการ์ตูนคลับมีเดีย หรือพี่นัทช่องเก้าการ์ตูน เสียชีวิตแล้ว วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก มีรายงานข่าวน่าใจหาย โดย เฟซบุ๊ก ได้แจ้งข่าวว่าพี่นัทช่องเก้าการ์ตูน เสียชีวิตแล้ว หลังโรคหอบหืดกำเริบ รายละเอียดดังนี้ แจ้งข่าวคุณธนัท ตันอนุชิติกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัด หรือพี่นัทการ์ตูนคลับ ได้จากพวกเราไปแล้ว ด้วยอาการหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก กว่า ยี่สิบห้า ปีในวงการการ์ตูน พี่นัทเริ่มต้นด้วยการทำงานเป็นพิธีกรรายการไฮไลท์การ์ตูนเก้า จนเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อพี่นัทช่องเก้าการ์ตูน พร้อมทั้งออกอัลบั้มเพลงฮิตการ์ตูนเก้าร่วมกับน้องชาย ซึ่งมีผลงานเป็นที่รู้จักและสร้างชื่อเสียงและเป็นที่น่าจดจำมากที่สุดในเพลงปีกรักและออกอาวุธ จากชุดดิจิมอน นอกจากนี้พี่นัทยังเคยมีผลงานการแสดงในละครเรื่องแม่เลี้ยงคนใหม่และสยิมกึ๋ยทางช่องสาม บทบาทการเป็นพิธีกรขวัญใจเด็กและเยาวชนยังมีมาต่อเนื่องอีกหลายรายการ เช่น ไอ ที วี การ์ตูนคลับ ทางช่อง ไอ ที วี รายการ ห้าสิบ ห้าสิบ เกมโชว์สำหรับเด็ก ทางช่องสาม รายการสารคดีคลังปัญญา และมหัศจรรย์สัตว์โลก ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี ดีเจรายการเพลงสากล ประจำคลื่นวิทยุ มีด ร้อยเจ็ด ของอสมท จนกระทั่งพี่นัทจบการศึกษาระดับปริญญาโท ก็ได้วางมือจากบทบาทหน้าจอ มาสู่การเป็นผู้บริหารอยู่เบื้องหลัง ประกอบอาชีพ นักธุรกิจอย่างเต็มตัว โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งในบริษัทต่างๆ ดังนี้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัด และบริษัท เอฟ จำกัด ดูแลสื่อโฆษณา และกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้แก่สินค้าต่างๆ ทางช่องการ์ตูนคลับชาแนล กรรมการบริหารบริษัท เอ็ม อาร์ Portfolio Group จำกัด ดูแลและผลิตสื่อโทรทัศน์ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผู้อำนวยการหลักสูตรการ์ตูนคลับอะคาเดมี่และการ์ตูนคลับดิจิทัลอะคาเดมี่สถาบันฝึกอบรม การเป็นนักพากย์อนิเมะในเครือการ์ตูนคลับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่นัทได้ทำหน้าที่ของตนในทุกบทบาทอย่างดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลเกียรติคุณต่างๆ ดังนี้ รางวัลเทพทองประจำปี สองห้าห้าหก ด้านองค์กรดีเด่นให้แก่บริษัทเอฟจำกัด จัดโดยสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โล่ประกาศเกียรติคุณผลงานดีเด่นด้านการป้องกันยาเสพติดจากท่านนายกรัฐมนตรีให้แก่บริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัด จากสถาบันคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรมในปี สองห้าห้าหก โล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลตัวอย่างภาคธุรกิจแห่งปี สองพันสิบสอง ภาคธุรกิจและสื่อสิ่งพิมพ์ให้แก่นายธนัท ตันอนุชิติกุลจากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย สุดท้ายนี้ขอให้พี่นัทของเราเดินทางไปสู่สุคติในสัมปรายภพ โดยมีแฟนรายการที่รู้จักพี่นัทแชร์โพสต์และแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันในครั้งนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ